สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 21 ถึง 27 กันยายนค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวสิงห์นะคะ บางคนอาจจะได้เจอปัญหาจุกจิกในเรื่องของการทำงาน งานอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ บางคนที่มีงานอยู่ก็ต้องเกาะเก้าอี้ให้แน่นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือว่ามีเรื่องปุ๊บปั๊บเข้ามานะคะทำให้ชาวสิงห์เนี่ยต้องตัดสินใจ หรือว่าบางคนก็อาจจะอยู่ดีๆตกงานนะคะ หรือว่าแผนที่วางไว้ไม่เป็นตามที่ตั้งใจ ผิดพลาดไปได้นะคะทำให้เรื่องบานปลาย เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ชาวสิงห์จะต้องมีความรอบคอบ แล้วก็ใจเย็นๆในการแก้ปัญหานะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อาจจะมีเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เรื่องของญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะคะหมั่นตรวจเช็คสุขภาพแล้วก็ดูแลร่างกายให้ดีนะคะ บางคนอาจจะเกิดโรคประจำตัวกำเริบได้ง่าย รวมทั้งการเดินทางท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยต้องมีความระมัดระวังนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุ หรือว่าเรื่องของสุขภาพนะคะ จะทำให้ชาวสิงห์เนี่ยอึดอัดรำคาญใจได้นะคะ ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการ ขับรถกลางคืนนะคะ หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวลำพัง ก็อาจจะทำให้เกิดภัยนะคะ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเอง ในเรื่องของการงานก็อย่างที่กล่าวไปเป็นช่วงที่ชาวสิงห์เนี่ยต้องอดทนพยายามค่อนข้างสูง ช่วงนี้จะไม่เหมาะกับการลงทุนใหญ่ๆ หรือว่าขยับขยายกิจการในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ต้องเซฟก่อน แล้วก็ รอดูสถานการณ์ในสัปดาห์นี้ก่อนนะคะ ในเรื่องของความรักท่านที่ยังโสดจะเหมาะกับการที่ดูแลตัวเองนะคะ เสริมสวยเสริมหล่อให้กับตัวเอง หรือบางคนมีเรื่องที่เพิ่งจบไปนะคะ เป็นช่วงที่ต้องทำใจ แล้วก็ ให้เวลากับตัวเองรักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องบางเรื่อง ได้กระชับความสัมพันธ์นะคะ หรือบางคู่ที่เบื่อกันมานาน อาจจะได้บอกเลิกหรือว่าแยกย้ายกันไปได้ในช่วงนี้ เป็นช่วงที่ ถ้าหากมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันสำหรับบางคู่ก็อาจจะบานปลาย แล้วก็เลิกลากันได้ง่ายนั่นเอง ก็ขอให้ชาวสิงห์นะคะ มีความอดทนมากๆค่ะในสัปดาห์นี้ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ